หน้าส้มเนี่ยตกลงมาแบบนี้ คือใครที่เห็นตอนนั้นคือกลายเป็นคนแก่แบบเจ็ดหรือแปดสิบค่ะอาจารย์
ค่ะ
ก็พูดเป็นเสียงคนแก่เลยว่ากูเป็นคนทำมึงเอง
คนในวงการเขาบอกนะว่าส้มอ่ะมีร่างของพญานาค
อาจารย์โอเล่ค่ะเป็นคนบอกว่าพี่ส้มมีครูบาอาจารย์นะ
ค่ะ
ที่ชัดเจนเลยนี่คืออาจารย์โอเล่บอกว่ามีองค์สีทองแล้วก็มีอีกอีกท่านหนึ่งซึ่งซึ่งส้มก็ให้ความเคารพมาหลายปีแล้วเขาบอกว่าส้มมีองค์สีดำ
ค่ะ
เวลาที่ท่านมาเนี่ยอาจารย์เราไม่ได้มานั่งสั่นนั่งกระพืออะไรแบบนี้ไม่ค่ะแต่เราจะรู้สึกด้วยตัวเองที่ชัดเจนคือมือสองมือเนี่ยจะยกขึ้นมาแบบนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
ครั้งแรกเนี่ย ส้มไม่รู้ว่าคือมันเกิดอะไรขึ้นเรารู้ตัวเองแต่บังคับตัวเองไม่ได้มือขึ้นมาแบบนี้ ก็แปลกใจว่าคืออะไร
ส้มคะขอประทานโทษส้มยกมืออีกทีได้ไหมคะ
มีความรู้สึกเป็นอย่างนี้ค่ะว่าเป็น
เดียนเดียนว่านิ้ว
องค์พญานาคสององค์
นิ้วกับมือของส้มเออ ยาว
ค่ะ
แล้วก็มีลักษณะเหมือนอุ้งมืออะไรสักอย่างก็ไม่รู้
ไม่ไม่รู้ค่ะอาจารย์แต่ว่าที่ที่สัมผัสได้คือรู้เลยว่ามีมาสององค์
ส้มคะแล้วอะไรเป็นเหตุที่ทำให้ส้มมีความเชื่อสุดจิตสุดใจขนาดนี้
มีอยู่มาวันหนึ่งซึ่งส้มเนี่ยลงมาจากบ้านชั้นสองเชื่อไหม
ค่ะ
รู้ตัวเองทุกอย่างแต่บังคับตัวเองไม่ได้ส้มพูดออกมาเนี่ย สองเรื่องแล้วกันวันนั้นสองเรื่องส้มรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าที่จะเกิดขึ้นในประเทศไทย
ค่ะ ส้มพูดออกมาสองเรื่องคือ
มันเป็นเรื่องที่ล่อแหลมในประเทศไทย ก็จะพูดคนในในครอบครัวว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เป๊ะเลย
ใช่ค่ะหลังจากนั้นหกวันเหตุการณ์ที่ส้มพูดสองเรื่องเกิดขึ้น ซึ่งเพื่อนส้มเนี่ยคือสั่นแล้วก็โทรมาเสียงสั่นเลยคุณคุณวันนั้นที่คุณพูดมันเป็นจริงแบบนี้สองเรื่อง และหลังจากนั้นได้ไม่นานนะคะก็มีหลานสาวอันนี้คือยิ่งชัดไปกว่านั้นเลยหลานสาวเนี่ยมาหากับแฟน
อืม
ก็นั่งกินข้าวด้วยกันกินข้าวด้วยกันเสร็จแล้วปุ๊บหนูก็ถามว่าเป็นยังไงสารทุกข์สุขดิบแต่งงานไปมีความสุขดีไหมบอกมีความสุขดีแต่ว่าช่วงนี้หนูไม่รู้เป็นไรกับแฟนน่ะพี่ทอมเนี่ยทะเลาะกันตลอดเลยขณะที่เขาเล่าว่าเขาทะเลาะปุ๊บเนี่ยก็มีปู่มาประทับ
อืม
คือไม่ได้มาสั่นค่ะมาที่ปากเลยหน้าส้มเนี่ยตกลงมาแบบนี้ แล้วก็ปากงุ้มลงมา คือใครที่เห็นตอนนั้นคือกลายเป็นคนแก่แบบเจ็ดหรือแปดสิบค่ะอาจารย์
ค่ะ
และปากส้มมันหนักมากส้มไม่สามารถเงยหน้าแล้วก็อ้าปากได้สูงก็พูดเป็นเสียงคนแก่เลยว่า กูเป็นคนทำมึงเอง